มอบทุนการศึกษาตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค โรงเรียนบ้านโนนจิกจัดคอนเสิร์ตการกุศลโครงการรวมน้ำใจเพื่อการศึกษา ผาโสกที่เที่ยวอุบลราชธานีสุดอันซีน นอนแช่อ่างน้ำธรรมชาติชมวิว เกษตรกรบ้านหนองเทาปลูกข้าวผักอินทรีย์ขายสร้างรายได้ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุบลราชธานี มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจน ตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ท่านคณะกรรมการสมาคม
ที่หอประชุมอุบลชาติโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี นางเพ็ญพักศรีทอง สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมสมาคมสตรีนักธุรกิจวิชาชีพแห่งประเทศไทย ร่วมมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจนจำนวน 20 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมทุนการศึกษาจำนวน 20,000 บาท และเลี้ยงอาหารกลางวันตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รับพระราชสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดำเนินงานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมาเป็นปีที่ 22 สภาสังคมสงเคราะห์จึงถือโอกาสนี้ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ตกงาน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน และกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเดือนสิงหาคม 2563 โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล การจัดงานในครั้งนี้คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีทางภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ค่ะการจัดกิจกรรมวันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะมาจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ท่านมีพระชนมายุครบ 88 ปีค่ะแล้วก็ได้เลือกจากที่โรงเรียนอุบลปัญญานุกูลซึ่งเป็นโรงเรียนเด็กที่สติปัญญานะคะบกพร่องทางสติปัญญาในกิจกรรมวันนี้ค่ะก็มี เทิดพระเกียรติแล้วก็อ่านอาศิรวาทเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะ ที่โรงเรียนอุบลปัญญานิกูลด้วยค่ะแล้วก็ วันที่ 9 กันยายนนะคะสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดอุบลก็จะไปทำกิจกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านเอือดใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะอันนี้เราจะเข้าไป สนับสนุนแล้วก็ไป ส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมที่ดีแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันสำหรับผู้สูงอายุด้วยแล้วช่วงบ่ายก็จะไปมอบเงินช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ที่ไม่มีใครเลี้ยงดูนะคะที่บ้านเอือดใหญ่นะคะ และมอบเงินทุนพระราชทานของพระองค์โสมให้กับแม่ผู้ยากไร้นั้นด้วยค่ะคณะเราก็จะเดินทางกันไปวันที่ 9 ตอนเช้านะคะก็ขอนำเรียนให้เพื่อว่ามีทางประชาชนหรือท่านอยากทำบุญร่วมกันด้วยก็ยินดีนะคะไปร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนจิกจัดคอนเสิร์ตการกุศลโครงการรวมน้ำใจเพื่อการศึกษาสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ดนตรีและจักรยานล้อเดียว
ประวัติศาสตร์
ที่โรงแรมลายทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านโนนจิก ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล โครงการรวมน้ำใจเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ดนตรี เพื่อสืบสานศิลปะพื้นบ้าน เช่น กลองยาว ชุดเครื่องเสียงประกอบกลองยาว และรถจักรยานล้อเดียวที่ยังขาดแคลน เพื่อการฝึกซ้อมใช้เป็นทุนเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน เช่นซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา เป็นทุนการศึกษาเด็กเรียนดีที่ขาดทุนทรัพย์ และปรับปรุงสนามเด็กเล่น สนามตะกร้อ และทาสีรั้วโรงเรียน โดยมีกิจกรรมการแสดงนักเรียนบ้านโนนจิก โปงลางยกล้อ จักรยานล้อเดียว คณะสืบสานศิลป์สู่ศิลปินล้อเดียว และพิเศษสุดพบกับการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องรับเชิญ หญิงทิติการ เจ้าของเสียงเพลงยอมจำนนฟ้าดินนายสุพจน์เหลาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนจิกกล่าวว่าทางโรงเรียนบ้านโนนจิกได้มีการฝึกสอนนักเรียนปั่นจักรยานล้อเดียวเพื่อสุขภาพและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยเริ่มแรกให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปั่นล้อเดียวจากชมรมล้อเดียวจังหวัดอุบลราชธานีและจากนั้นได้ให้นักเรียนมาฝึกปั่นที่โรงเรียนเองและมีครูฝึกสอนอย่างใกล้ชิดจนทำให้นักเรียนมีทักษะการปั่นล้อเดียวสอดแทรกการใช้เครื่องดนตรีอีสานร่วมด้วย และมีการรับการแสดงนอกสถานที่ ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังขาดแคลนอุปกรณ์ อาทิ จักรยาน และเครื่องดนตรี เนื่องจากนักเรียนมีความสนใจมาก จึงได้มีการจัดแสดงคอนเสิร์ตการกุศล โครงการรวมน้ำใจเพื่อการศึกษาขึ้น และได้รับความสนใจจากผู้ปกครองจำนวนมากเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้
ไปอย่างโยโย่ได้ป่ะ เราคือน้องที่อยู่ริม
ผมมองไปอย่างนี้ว่า จากการแสดงของลูกโรงเรียนบ้านโนนจิกนี้มันจะตอบโจทย์หลายๆอย่าง ทำให้เรามองว่าที่ผ่านมาเรามุ่งเน้นแต่เรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจริงๆแล้วนี่ สิ่งที่มันดีๆงามๆอยู่ในตัวของนักเรียนเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่ลูกๆโรงเรียน เล็กๆอยู่ใน วารินชำราบ ทำให้พี่น้อง ประชาชนพี่น้องผู้ปกครองนักเรียนได้รับความภูมิใจ ผมว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่จะเปิดตัวนักเรียน รายได้ต่างๆที่ ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาที่กำหนดผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากนักแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆคือ ลูกๆนักเรียนเราได้เปิดเวทีให้ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีชาวต่างจังหวัดได้รับทราบว่า แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ความสามารถมันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นผมเองในฐานะที่เป็นผู้ อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ต้องสนับสนุนต่อยอด ให้ลูกๆนักเรียนให้คุณครู ไปจนถึง แล้วก็เปิดเวทีทุกเวที ให้เป็นแกนนำในการที่จะ นำศิลปะการแสดงพื้นบ้านเนี่ยนำเสนอต่อ สาธารณชนแล้วก็นำเสนอต่อ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยนะครับผมขอชื่นชม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชื่นชมคุณครูผู้สอนและก็ชื่นชมลูกๆทุกคนที่แสดงวันนี้อย่างสุดความสามารถครับ
ครับสำหรับการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลรวมน้ำใจเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนจิกในวันนี้นะครับซึ่งในการจัดงานก็เกิดจากความร่วมมือนะครับของหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหาร คณะครูในโรงเรียนบ้านโนนจิกนะครับแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษารวมถึง ผู้ปกครองของลูกๆนักเรียนด้วยนะครับ ส่วนการแสดงในวันนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านโนนจิกก็ได้เตรียมการแสดงของลูกๆนักเรียนเป็นการแสดงโปงลางนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มเติมในส่วนของ การแสดงบนจักรยานล้อเดียวด้วยนะครับในส่วนของการจัดการแสดงในวันนี้นะครับ ในสภาวะของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเราก็มีมาตรการการ เว้นระยะห่างนะครับซึ่งถูกต้องตามระเบียบที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องของการ แพร่ระบาดตรงนั้นนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราก็ มีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับหลาย เดือนแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของ ผู้ที่มาร่วมงานนะครับทางโรงเรียนก็ได้เชิญ ผู้บังคับบัญชา เขตพื้นที่การศึกษานะครับก็คือท่านผู้อำนวยการดร.เทียนไทยคำล้านนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับในการ ให้เด็กๆได้มีกิจกรรมนะครับในส่วนของ การดำเนินงานของกิจกรรมในโรงเรียนนะครับผม
ในการฝึกซ้อมของพวกเราก็เด็กๆมีความสนใจ มีความสมัครใจด้วยตนเอง พร้อมทั้งท่านผู้ปกครองก็ให้การสนับสนุนนะคะ ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ส่งเสริมให้เด็กๆ แม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ก็ยังให้ลูกมาโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะมาฝึกซ้อมกับคุณครูนะคะ คุณครูก็เต็มใจ ภาคภูมิใจกับคุณหนูๆนักเรียนที่ตั้งใจมีความตั้งใจอย่างสูงยิ่ง เราจะสานฝันของเขาให้เป็นจริงค่ะ โอกาสที่ เด็กๆบางคนอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้มา สู่โลกภายนอก เราก็สร้างโอกาสให้เขาค่ะ ในบรรดา 122 ชีวิตในโรงเรียนบ้านโนนจิก ตอนนี้เราเอาออกมาสู่เวทีด้านนอกแล้ว 45 ชีวิตนะคะ 1 คนความสามารถอย่างน้อยก็ 5 อย่าง ดังที่การแสดงที่ผ่านมานะคะ ทั้งเล่นล้อเดียว ทั้งรำ ทั้งร้อง นะคะ ทั้งเต้นทุกอย่างเล่นดนตรีด้วย นี่คือความภาคภูมิใจของคุณครูผู้สอน และนอกจากนั้นยังสามารถเด็กๆยังสามารถนำผลการฝึกสอนนี้ไปแข่งขันประกวดได้รางวัลหลายหลายประเภทนะคะ และสามารถนำความรู้ตัวนี้ไปสอบ เข้าโรงเรียนชื่อดัง เอาความสามารถพิเศษไปสอบเข้าได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของคุณครู คุณครูไม่ได้จบเอกดนตรีนะคะ คุณครูจบเอกวิทยาศาสตร์ แต่คือสามารถที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันสานฝันเด็กๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ในช่วงนี้ทีมข่าวจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสวยงามไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวจุดอื่นๆค่ะ ที่สำคัญสามารถนอนแช่อ่างน้ำธรรมชาติชมวิวเขาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศผาโศกตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแอ่งน้ำธรรมชาติที่ตั้งอยู่ริมหน้าผา สามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำโขงภูเขาและป่า ได้สวยงาม นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวที่นี่ นิยมแช่น้ำชมวิวสุดอลังการ ชาวบ้านท่าลง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นคนนำทางบอกว่า สาเหตุที่ผาโศกกลายเป็นอ่างน้ำกลางธรรมชาติ เพราะลานหินทรายบริเวณนี้ถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นร่องและแอ่งน้ำลึก จนทำให้น้ำจากธรรมชาติไหลลงไปทางหน้าผา ส่วนคำว่าโศกนั้นหมายถึงร่องยาวที่เกิดจากน้ำกัดเซาะ ความหมายโดยรวมคือ หน้าผาที่เป็นร่องยาวเกิดจากน้ำกัดเซาะจากธรรมชาติ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ผาโศก สามารถเดินทางเข้ามาได้2ทางคือ บ้านหนองผือ ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับน้ำตกสร้อยสวรรค์ และทางเข้าสำนักสงฆ์ถ้ำแก้วนพรัตน์จากนั้นจะต้องเดินเท้า เส้นทางนี้ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ทางนี้จะต้องให้ชาวบ้านที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้นำทางเพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้ฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่ผาโศกสวยที่สุด เพราะจะมีแอ่งน้ำให้สามารถลงแช่น้ำได้ ขณะเดียวกันก็จะมีน้ำตกเล็กๆ จากบริเวณแอ่ง ให้ได้ชมความสวยงามอีกด้วย ชาวบ้านบอกด้วยว่าการเดินทางในช่วงฤดูฝนค่อนข้างมีความท้าทาย แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อย เพราะจะได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติตลอดเส้นทาง เกษตรกรบ้านหนองเทาหันมาปลูกข้าวผักอินทรีย์รับประทาน และนำไปขายสร้างรายได้ ด้านเจ้าตัวเผยค่ะ ตั้งแต่ปลูกและทานผัก รวมถึงข้าวอินทรีย์นะคะทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไข้ค่ะ นายพัวสารีมูลอายุ 54 ปี ชาวบ้านหนองเทาหมู่ 5 ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ตนเองก็เคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่เนื่องจากต้องทำงานหนัก หลายครั้งส่งผลต่อสุขภาพ ประกอบกับขณะนั้นรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานเป็นลูกจ้าง แต่ก็ยังอดทนทำงานหวังเก็บเงินเป็นทุน เมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด กระทั่งปี 2553 จึงตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาอยู่ที่บ้านหวังทำการเกษตรเลี้ยงชีพ แต่เนื่องจากที่ดินที่มีอยู่ไม่เอื้ออำนวยในการทำการเกษตรมากนัก จึงต้องมีการปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้สามารถเพาะปลูกให้ผลผลิตงอกงาม โดยเริ่มจากการหาจุดที่มีตาน้ำ เพราะการที่จะทำการเกษตรประสบความสำเร็จจะต้องมีแหล่งน้ำ จากนั้นจึงขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ ตลอดจนมีการลองผิดลองถูก และศึกษาเรียนรู้ด้านการทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ด้วยความพยายามและตั้งใจจริง หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จึงชักชวนไปเป็นหมอดินอาสานานกว่า 10 ปี ทำให้พอมีความรู้เรื่องดินเพิ่มมากขึ้น รู้ว่าลักษณะของดินแบบไหนที่เหมาะกับการปลูกพืชชนิดใด ประกอบกับความชอบในการทำการเกษตรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตนเองจึงเริ่มลงมือทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างจริงจัง โดยเริ่มจากการปลูกทุกอย่างที่ชอบกิน และกินทุกอย่างที่ตนเองปลูก โดยไม่ใช้สารเคมี อาศัยความรู้ที่ได้จากการเป็นหมอดินอาสา มาปรับสภาพดินให้สามารถปลูกพืชเจริญงอกงาม ขณะเดียวกันก็มีการไปศึกษาดูงานจากพื้นที่ต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงใช้กับพื้นที่ของตนเอง
สุขภาพเจ้าของเพราะว่าเดี๋ยวนี้ สิ่งแวดล้อมโลกเฮามันปนเปื้อนไปด้วยสารเคมี เพราะต่างคนต่างรีบต่างร้อนจักรีบร้อนไปหยังบ่รู้จัก นำเพิ่นแต่ว่าพยายามสุขภาพเจ้าของต้องมาก่อน ผู้บริโภคจั่งใดก็สร้างในครัวเรือนเจ้าของต้องปลูกกิน เองให้มันปลอดภัยซะก่อนนะครับเพราะว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆมีเบิดอย่างน้ำในแหล่งน้ำโอ้ยปนเปื้อนด้วยสารเคมี ทั้งนั้นเลยเฮาพยายามกลับมาเฮ็ด อินทรีย์ จั่งนั้นก็พ่อแม่ลูกหลานสิปลอดภัย สำหรับตัวเจ้าของเองนะครับคนใกล้ชิดรอบข้าง ทุกมื้ออากาศหายใจเข้ายังเป็นมีสารเคมีนะครับ พยายามพากันมาเฮ็ด อินทรีย์ มันสิปลอดภัยสำหรับเฮาสำหรับลูกหลานและก็สำหรับโลกใบนี้ของเฮานะครับ
นายพัวบอกด้วยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะนำพืชผักที่ปลูกไว้ในที่ดินของตนเองมาประกอบอาหารรับประทานโดยไม่ต้องซื้อหาให้เปลืองเงินหากในช่วงนั้นมีผักจำนวนมากก็จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่เหลือนำไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งผักในสวนของตนมีหลายชนิดทั้งชะอมพริกถั่วฝักยาวแตงข้าวโพดต้นหอมและอีกหลากหลายชนิดซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชผักสวนครัวนอกจากจะปลูกผักหลายชนิดแล้วยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่และเลี้ยงปลาถือเป็นการดำรงชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ตลาดเพราะผักต่างๆก็สามารถเก็บสดๆได้จากในสวนที่สำคัญทุกอย่างที่กินยังมั่นใจได้ 100% ว่าปลอดภัยไม่มีสารพิษ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีโดยมีนายชิดณรงค์อักษรศรีและครูแผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนำนักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้าร่วมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมภายใต้หัวข้อทำดีไม่ต้องเดี๋ยวประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ทั้งนี้ผลการแข่งขันปรากฏว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดได้สำเร็จรางวัลดังกล่าวถือเป็นรางวัลที่สร้างความภูมิใจให้กับคณะครูผู้บริหารและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีที่สามารถคว้าชัยรางวัลในระดับจังหวัดพร้อมกับเป็นตัวแทนแข่งขันต่อในระดับชาติไปรษณีย์ไทยชวนบริจาคกล่องใช้แล้วทำโต๊ะเก้าอี้ให้นักเรียนไปรษณีย์ไทยชวนร่วมโครงการไปรษณีย์รีบ็อกซ์ชวนเปลี่ยนกล่องซองเป็นของขวัญปีใหม่ 2564 ให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพียงรวบรวมกล่องทุกประเภทและซองกระดาษที่ใช้แล้วมาให้ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศเพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้เปิดรับกล่องตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2563 ติดตามข้อมูลและจำนวนกล่องซองที่บริจาคมาแล้วได้ที่ www.website.google.com/thailandpost.com/rebox หนึ่งเดียวในโลกประเพณีจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนบ้านทุ่งแต้โดยการนำผลตูมกาซึ่งเป็นผลไม้ป่ามีรูปทรงกลมคล้ายผลส้มขนาดเท่ากำปั้นหรือโตกว่า ขูดผิวสีเขียวและคว้านเอาเนื้อและเมล็ดข้างในออกให้หมด และใช้มีดแกะเป็นลวดลายตามความต้องการ เจาะรูสำหรับใส่เทียน เมื่อจุดเทียนแสงสว่างจากเปลวเทียนก็จะลอดตาม เป็นลวดลายตามรูที่เจาะไว้ ใช้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษากำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2563 ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร 2-3 ตุลาคมนี้ ณ วัดบุรพาทุ่งแต้ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045712682 วัดบุรพาทุ่งแต้ 0931028268 1-30 กันยายนนี้ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่เทศกาลชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนที่แก่งลำดวน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่สไตล์ New Normal ติดต่อสอบถามติดตามข้อมูลการท่องเที่ยวได้ที่ Facebook ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี ประกาศเทศบาลนครอุบลราชธานีขยายกำหนดเวลาจากเดิม 31 สิงหาคม 2563 ขยายเวลากำหนดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังนี้แจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขยายไปจนถึงเดือนกันยายน การชำระที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขยายเวลาเป็น 3 งวด งวดที่ 1 ชำระภายในเดือนตุลาคม งวดที่ 2 ชำระภายในเดือนพฤศจิกายน งวดที่ 3 ชำระภายในเดือนธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักการคลังเทศบาลนครอุบลราชธานีชั้น 1 โทรศัพท์ 045246060 ถึง 3 ต่อ 110 นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบโล่ประกาศกิตติคุณเพื่อยกย่องสตรีที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2563 ตามที่องค์การสหประชาชาติได้รับรองให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลและได้เชิญชวนให้ประเทศที่เป็นสมาชิกทั่วโลกจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีและการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิสตรีตลอดจนกระตุ้นให้สังคมโดยรวมตระหนักถึงสิทธิมนุษยชนของสตรี โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการรับสมัครสตรีเพื่อคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 8 สาขา 8 คน เพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณจากจังหวัด ส่วนในระดับจังหวัดคณะกรรมการคัดเลือกได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกสตรีที่มีคุณสมบัติสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นสตรีดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2563 โดยรับใบประกาศเกียรติคุณจากจังหวัดจำนวน 3 คนประกอบด้วยสตรีดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 8 คน ถนนคนเดินเขมราฐเปิดนัดพิเศษต้อนรับเทศกาลหยุดยาววันเสาร์ที่ 5 และวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนี้จัดเต็ม 2 วันห้ามพลาด ชมการแสดงทางวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น นางรำจากชมรมร้องเล่นเต้นรำการแสดงเริ่มเวลา 18 นาฬิกาชมประเพณีและวัฒนธรรมเมืองเก่าริมโขงสุดเขตแดนสยามณถนนสายวัฒนธรรมแห่งเมืองเกษมสุขเขมราชธานี ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 ขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรมเปิดบ้านให้บริการตามแผนงานปี 2564 วันที่ 8 กันยายนนี้เริ่มลงทะเบียน 8 นาฬิกา ณ ห้องประชุมริมทานโรงแรมกิจตรงวิวรีสอร์ท พบกับกิจกรรมอภิปรายการดำเนินธุรกิจอย่างไรให้สำเร็จ จากวิทยากรรับเชิญผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และคลินิกเคลื่อนที่ให้บริการด้านต่างๆ บริการด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ รับสมัครเข้ารับบริการโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้คำปรึกษาแนะนำด้านการตลาด ให้คำปรึกษาแนะนำด้านการเงินจากภาครัฐและภาคเอกชน บูธแสดงสินค้าของผู้ประกอบการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 082-153-2001 คุณฝน เชิญชวนน้องๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายร่วมโครงการประกวดวาดภาพระบายสีแนว Doodle Art ภายใต้หัวข้อ มูลมังเมืองอุบล ส่ง portfolio ผลงานเพื่อคัดเลือกเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 18 กันยายน 2563 และเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 3 กันยายน 2563 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีด่านศุลกากรช่องเม็กขอแจ้งข่าวการขยายพรก.ต่อถึง 30 กันยายนนี้ หมายเหตุวีซ่า MOU Passport ติดต่อสอบถามตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโทรศัพท์ 045-366-000 หรือ 1178 ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 29,000 บาท ขายออก 29,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 28,470 บาท 48 สตางค์ ขายออก 29,600 บาท ขอบคุณ www.glowtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 22 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 98 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 22 บาท 25 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ คาดว่ามีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:31 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:40 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์โวคาโนสารสกัดเข้มข้นบำรุงจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่โวคาโนลดอาการเจ็บท้องประจำเดือนช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟยกกระชับมดลูกหมดปัญหาของจุดซ่อนเร้นแก้อาการของผู้หญิงวัยทองและช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสลดการเกิดสิวฮอร์โมนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน่1กล่องบรรจุ 50 แคปซูลติดต่อตัวแทนที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 939 5615 ปัญหาต่างๆเรื่องของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์จะหมดไปคืนความสุขให้แก่คุณและครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน่ค่ะสำหรับลูกค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสามารถติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ร้านสบายดีช็อปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ